แอะ ออกมาจากสวนเดี๋ยวนี้เลย ออกมา โอเลี้ยงพาลูกออกจากสวนเลย นู่นไอ้สองตัวแอะออกมาออกมาเร็วมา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  สองตัวนั้นออกมาเร็วมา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  เร็วเร็วเร็วมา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 กินผักแล้วน่ะ มาเร็ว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 มาวิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็วมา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 อ่าเร็ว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 มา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 ตัวนั้นมาเร็วเร็ว มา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  อืมต้องเรียกมามานะคะ ถ้าเรียกไล่ให้ไปนะ อืมกว่าจะไปนะคะ ต้องเรียกมามาถึงจะพากันมา ไปไปที่อื่นลูกไป ออกจากสวนไปเลย ไปที่อื่น โอเลี้ยง พาลูกออกไปที่อื่นเลย ห้ามเล่นสวนไปไปที่อื่นเออนั่นแหละออกไปข้างๆนู้นลูกไป ไปออกไปข้างนอกเลย ไป ไปเลยตี นั่นแหละออกไปข้างนอกเลย ห้ามเข้าสวนนะ เก่งมากลูกพาลูกไปเล่นที่อื่นนะ นะเล่นอยู่ข้างๆสวนนะ ห้ามเข้ามากินผักนะ ใครเข้ามากินผักจะโดนตีนะ ออกมาเลย ออกมาจากสวนเลย ออกมา ชู ออก ออกเดี๋ยวนี้เลย ออกมาเลยแสบ ชอบจะไปแวะกินผักอยู่เรื่อยเลย ออกไปข้างๆนู่นเลย ไปหาแม่โอเลี้ยงเลย ออกไป อืม นั่นแหละ ไปอยู่กับแม่ข้างๆนู่น ข้างสวนนู่น ออกไปเลย ออกไปเลยนะ อยู่กับแม่ข้างๆนู่น ข้างๆสวนนู่น ห้ามเข้าสวน ต้องคอยดุคอยดุนี่แม่พาลูกเล่นอยู่ข้างนอก ข้างๆสวน ดูลูกดีๆนะโอเลี้ยงไม่งั้นโดนตีนะ